สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะเนาะครับเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้อยู่กับน้องครับพาพี่พ่อน้องมาหาดักกุ้งครับว่าสิมาหาอยู่หากินนั่นแหละพี่น้อง กะหนูเฮากะบ่ได้ไปดักหรอกครับ พอดีมื้อนี้มีเวลาว่างก็เลยมาดักกุ้งเนาะพี่น้องเนาะก็มาลองเบิ่งว่ายามมื้อเว้นน่ะสิเข้าคือยามมื้อคืนบ่ไม้นี่ที่เฮาเคยมากับบ่าวบอยนะครับไม้นี่อยู่บ้านสะพานหินเนาะเหยื่อของเฮามื้อนี้สิใส่เป็นหัวอาหารปลาดุกครับนี่ ใส่บ่หลายครับเพราะว่าเฮาสิใส่เวลาใส่อยู่แค่ประมาณ2ชั่วโมงแล้วเฮาก็สิกู้เนาะพี่น้องเนาะกู้กลับบ้าน ได้เท่าใดก็เอา <laughs> มื้อนี้เฮามากับแม่น้องน็อตครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
แม่ น้องน็อตถือกล่องอยู่
พอได้กินก้อยกุ้งตอนกลางวันเนาะ
<laughs> มาลองเบิ่งครับหาหนูเฮาคลิปเฮาเฮ็ดยากลำบากหลายพี่น้องเดี๋ยวลอง เฮ็ดคลิปอันนี้เบิ่ง ดักกุ้งเบิ่งหมานบ่หมานจังใดเดี๋ยวเฮาสิพาดักครับตอนนี้เฮาขอเวลาใส่เหยื่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ดักไว้นี่นะครับ เอ้ย อ้าวข้าไม้ ข้าไม้อะไร หมานเด้อ
จึ๊บ หลังที่เท่าไรเราบ่าว
ครับบ่ได้นับ หลังที่เท่าใดบุ เอาเฮามีทั้งหมด10หลังเนาะพี่น้อง10หลัง10หลัง12หลังนี่แหละประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเฮาก็สิดักให้เบิ่งจากหลังนะครับเฮาก็สิดักไปจังซี่ล่ะ เราสิดักให้เบิ่งจากหลังแล้วก็ ถ่ารุ่นตอนเก็บทีเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ดีกว่า
อีกสองหลังสุดท้ายจ้ะพี่น้องนู่นบ่าวดอนไป ลองใส่ทางฝั่งนู่นดูลก ตากล้องไม่ตามไป <laughs> นั่งถ่ายอยู่ตรงนี้พี่น้องจ๋า นี่ อีก2 ชั่วโมงจ้ะพี่น้องเราก็จะนั่งเล่นอยู่นี่แหละรอ ยามกุ้ง อีก2 ชั่วโมงจ้ะพี่น้องเรามายามกุ้งรุ่นไปน้ำกัน
ได้เวลามาเก็บแล้วล่ะครับพี่น้องครับ ดักไว้แค่พอ2 ชั่วโมงดีดอกครับ กะว่าถือเท่าไรก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กินอยู่ดอกว่าคิดว่ารุ่นหลังแรกกันเลยครับเป็นได ถืออยู่ครับหลังนี่ <laughs> พูดหลังฝุ่นอยู่ตั้งในฝุ่น เดี๋ยวหมุนปลาไปหอดแล้วเราจิเก็บไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี้ก็พอได้กินอยู่ครับ หลังนี้นี่ครับ โอ้ดักบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าดักโดนๆอาจจะถือดีกว่านี้ครับถ้ามีเวลาเรามากู้ยามมื้อแลงนะ อันนี้มันอยู่ไกลบ้านเฮาโพด
พอได้กินเที่ยงเก่าแล้ว
โอ้เดี๋ยวอัน ใบหญ้า ใบ <laughs> แม่นใบหญ้าใบไม้ แต่คิดว่าน่าจะพอได้กินอยู่หรอกครับ
น่ะ
เลยล่ะ
ได้หลายอยู่
อันนี้บ่แม่นแนวขู่ ได้ละ ถือว่าถืออยู่หลังละซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องดักข้าวเดียวเนาะ ไปเราไปกู้หลังต่อไปครับ เบื้องหลังนี้ครับ ก้อยเนาะพี่น้องเนาะมันมานี่โอ้ นี่ขนาดน้ำเว้นเลยนะครับ แต่ละหลัง
หลายๆหลังร่วมกันเนาะ
หลายหลังรวมกันก็ได้หลายเอง เขาเจ้ามาดักทุกมื้อครับ <laughs> แต่ส่วนมากเพิ่นสิมาช่วงแลงๆแล้วเพิ่นก็สิมาเก็บเอาที่ตอนยามมื้อเช้า ถือทุกหลังอ่ะพี่น้อง บ่พลาดจักหลังอ่ะครับ หลังละกำ ออกมากับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่หรอกครับ
หลังต่อไป
ได้นอนหลัง หลังนี้บ่เท่าใด แต่ก็
โอ้ ยสำนี่ก็ดีแล้วเนี่ยดู
<laughs> แต่ก็ถึกครับถือว่าถึกคือเก่าครับ แต่มันบ่คืออันตอนมากับบ่าวบอยเนาะพี่น้องเนาะโอ้อันนั้นเฮาดักไว้เบิดคืนเนาะ ถึกดี
อันนี้มาแบบ เร่งด่วนพี่น้อง แม่น้องน็อตอยากกินก้อยกุ้งตอนกลางวัน
หลายหลังก็หลายอันเอง หลายหลังก็หลายตัว สั่นก่อน คือเก่า หลังนี้ลองดักฝักเหอะไหมครับ
มัน
เป็นจังได
นุ่นนุ่นนุ่น อึดโอ้ย
ติดเอียงมันครับ โอ้ถืออยู่เด้ ถูกไงดีเด้ล้างก่อน
อีกสองหลังสุดท้ายจ้า ลุ้นไปนำกันอึบ
นั่น <laughs> หลังนี้คือบ่ค่อยถือ
ไป ยังเหลืออีกหนึ่งไม้
ปลากระบอนดีดีเนาะ หลังสุดท้ายเป็นจังไดหมานดีบ่ อ๋อ หลังสุดท้ายเนาะคือบ่
นั่นส่องให้พี่ให้น้องดูข้างในเลย นี่ แป๊บเดียวได้พี่น้อง ไม่พอ2 ชั่วโมง โอ้หลายอยู่ เป็นกำอ่ะ
หลังละกำเยอะนี่พอได้กินหมานอยู่ เท่าเดียวนึงเนาะ เดี๋ยวมีเวลามาแก้มือดักแบบโดนๆก็นี่เนาะพี่น้องเนาะ กับผลงานเนาะแต่ละหลัง หลังถึกหลายหลังถึกหน่อยเป็นธรรมดา หอยโอโต้ในเต้นอยู่แบบน้อยเนาะ ดีเด้ <laughs> เราเขาสิไปอันเทให้เบิ่ง อยู่บาทอีกแค่นึงเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นยังไง โอ้โหนั่นอยู่ในงาม ไปเบิ่งที่ในงามอีกลูกเอาครับผลงานของเฮาเนาะเบิ่ง ก็สิประมาณนี้แหละครับนี่แต่ละหลังก็สิอยู่ประมาณนี้แหล้วเนาะหลังละกำมือง่างๆกำมือจ้ะ ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับออกมาก็ได้ ก็คลิปนี้เขาก็ว่าสิ เอาไว้ซ้ำนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็สิเข้าไป เทอยู่บ้านอีกเทื่อนึงว่าสิได้หลายได้หน่อยครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับก็ จังใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กลับบ้านกลับบ้านเฮาตัวพูดอะแตกสวดสวดอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้สดสด ฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะกลับมาไทยกันเลยครับกระเทศไปแล้วหลายหลังแล้วนี่ หลายหลังก็หลายเองเด้พี่น้อง ใส่น้ำครับมันจังสิบ่โดดเนาะพี่น้อง
เทอีกเทอีก เฮ้ยอาหารกลางวัน
สดๆ
ประหยัดค่ากับข้าวเด้พี่น้องจ๋า
เต้นดงๆเลยเหรอครับ ตัวงามงามพอดีกินเลย ใหญ่กว่านี้ก็กินยาก หมดแล้วหลังสุดท้ายบัว
บ่แม่นได้เป็นโลกว่าพุ่นตินะ หลายอยู่เด้นี่
ได้อยู่ ได้เป็นโลอยู่ดอกพี่น้อง เต้นดงๆเลย
ได้อาหารกลางวันแล้วจ้าพี่น้องจ๋า
โอ้นะครับ ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็คอยติดตามคลิปต่อไปว่าเฮาสิพาไปหาอยู่หากินแนวใดครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า